ถ้าตอนนี้ใครกำลังโกรธ โปรดฟังทางนี้ ตอนนี้ใจเรากำลังโกรธ ลองหยุดสักครู่ ถามตัวเองว่า โกรธแล้วใจเราจะสุขขึ้นไหม หรือแค่เพิ่มทุกข์ให้ตัวเองเท่านั้น สูดลมหายใจเข้าช้าๆ สูดเข้าให้เต็มปอด แล้วค่อยปล่อยลมหายใจออกช้าๆ โกรธนั้นเหมือนไฟที่ลามไหม้ในใจเรา แต่ถ้าเรารู้ตัวทัน และถามตัวเองว่า โกรธแล้วได้อะไร ใจจะเย็นลง ความคิดจะชัดเจนขึ้น โกรธไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นสัญญาณเตือนใจให้เรารู้ว่า กำลังหลงทาง ปล่อยวางความโกรธนั้นเสีย ให้ใจเราเป็นอิสระ ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่ความสุข และความสงบในทุกวันนะครับ